สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละไมโพสีดี เป็นประธานกองทุนกขคจ บ้านหนองแวงงามหมู่ที่ 8 ตำบลบุโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายไสทองดำสนวน เป็นรองประธานกองทุนกขคจบ้านหนองแวงงาม มีหน้าที่เก็บเงินเมื่อครบกำหนดสัญญา 3 ปี 3 งวด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุภัตตาบรรทมาศเป็นเหรัญญิกกองทุนกขคจ บ้านหนองแวงงาม ดิฉันมีหน้าที่ เก็บเงินแล้วก็ฝากเข้าธนาคาร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารีรัตน์อุดมพืช เป็นเลขานุการกองทุนกขคจหมู่บ้านหนองแวงงามหมู่ที่ 8 ค่ะ ดิฉันมีหน้าที่เป็นผู้บันทึกการประชุม และมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเอกสารของกองทุนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางคิดคำเคีย เป็นกรรมการกองทุนคขคจบ้านหนองแวงงามค่ะ ดิฉันมีหน้าที่พิจารณาให้ความเห็นชอบ โครงการกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเฉลาประกิตเป็นกรรมการกขคจ บ้านหนองแวงงามค่ะ ดิฉันมีหน้าที่พิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการกองทุนกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางทองวันวิไลฤทธิ์เป็นคณะกรรมการมีหน้าที่พิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการกองทุนกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางจันทิพย์ตลาดเงิน เป็นคณะกรรมการมีหน้าที่พิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการกองทุนกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์มุ่งดี เป็นสอบตบ้านหนองแวงงามหมู่ที่ 8 เป็นกรรมการกองทุนกขคจโดยตำแหน่งค่ะ มีหน้าที่พิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการและช่วยตรวจสอบเอกสารสัญญา ให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบ
บ้านหนองแวงงามได้รับเงินกขคจ มาตั้งแต่ปีพศ 2542 ค่ะ และโครงการนี้ก็ดีมากสำหรับชุมชนของเรา เพราะว่า ทางอำเภอให้คณะกรรมการ ทั้งพัฒนากรพัฒนาชุมชน แล้วก็พัฒนาการออกมาให้ความรู้กับสมาชิกในหมู่บ้านของเราค่ะ หมู่บ้านของเราก็จะให้คนที่ตกเกณฑ์จปฐที่มีรายได้น้อยยืมก่อนภายใน 3 ปี บางคนก็จะเอาไปซื้อปุ๋ยใส่อ้อย บางคนก็จะเลี้ยงปลา บางคนก็จะมี ซื้อวัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะพิจารณาตามโครงการนั้นๆ
สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์โอดเบี้ย เป็นสมาชิกกขคจบ้านหนองแวงงามหมู่8ตำบลบุโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ยืมเงินกขคจ ซึ่งเป็นเงินที่ไม่มีดอกเบี้ย เป็นเงินยืม ผมยืมมาทำโคกหนองนาก็มีซื้อพันไม้หลายอย่างมาปลูก ในโคกหนองนา
ยืมเงินกขคจมาทำเกษตรจ้ะปลูกผักสวนครัวปลูก พืช
ยืมกี่บาทคะ
8,000 บาทจ้ะ
ตอนนี้ชำระหนี้หมดแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ชำระหนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวพาไปดู ผลงานที่เอาไปทำหน่อยค่ะ
จ้ะ
ปลูกฝรั่ง
ที่พัก
อันนี้ก็เก็บขายด้วยป่ะคะ ผักกลุ่ม
ผักกูด
ผักกูดอ๋อ ผักกูด
สีออกสีเขียวเนาะมันดำก็เห็น
อันนี้สีเขียวใช่ไหม
คันยืมเงินกขคจมาก็เอามาลงทุนปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ผลไม้แหน่นะจ้ะก็ดีจ้ะเป็นกองทุนที่ดีที่ช่วยเหลือเกษตรกร ได้ดีจ้ะ
ฉันชื่อนางนงนุชพันเพียรค่ะ ได้ยืมเงินทำการค้าขายค่ะจำนวน 8,000 บาท
ได้เงิน8,000ก็มาลงทุน
ลงทุนค้าขายค่ะ
ลงของใช่ไหมคะ
จ้า
ยืมไปกี่รอบแล้วคะของกขคจ
รอบสุดท้ายนี่ก็เหลือ3,000 กว่าค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าได้ยืมกี่ครั้งนะคะกี่รอบละ
อ้าวเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะกี่ปีเราไม่รู้แต่มาใช้เรื่อยๆค่ะกำหนด3 ก็ใช้จะยืมเรื่อยๆ
ใช่ใช่ อ๋อได้ยืมเรื่อยๆ อืม
จ้ะ
แล้วดีไหมคะเงินกขคจคิดว่า
ก็ดีค่ะไม่มีดอก
อืมค่ะ
เราก็มาหมุนต่อเราก็ได้กำไรต่อ
ไม่มีดอกเบี้ยเนาะ
ยังไม่มีดอกเบี้ยเราก็ได้หมุนได้ต่อ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ แม่ระเบียบมุ่งดีค่ะ บ้านหนองแวงงาม เป็นสมาชิกมาหลายปีแล้วล่ะ จนว่า เฒ่าแล้วจะเลยไปยืมอีก
อืม
กายืมมาปีแรกก็มาเฮ็ดอย่างเดิมมาเลี้ยงหมู มาซื้องัว แล้วก็ ยืมไปเรื่อยๆก็มาซื้อต้นไม้แน่มาเพิ่ม ของในนี่ล่ะ ซื้อผักหวานมาปลูกแน่ซื้อบักพร้าว ซื้อบักม่วง แล้วก็ไก่นี่ก็มาจะหลัง ไก่ก็มาใหม่ๆนี่แหละนี่ แต่ว่าหมูพึ่งแดดไว้ก่อน
อ๋อ
ให้ไอ้นั่นก่อนให้เชื่อ
โอ้
ฉันชื่อนางทองม้วนวิไลฤทธิ์ค่ะ
เงิน
ได้ยืมเงินมาซื้อวัว
จำนวนเท่าไหร่คะยืมเงินจำนวนเท่าไหร่
ได้ 8,000 กว่า
อ๋อ มาสมทบซื้อวัว
8,700 มาสมทบ ซื้อวัวค่ะ
ซื้อวัว มีอาชีพเสริมเลี้ยงวัวนะคะ
มีอาชีพเสริมเลี้ยงวัวค่ะ
ยืมมากี่รอบแล้วคะ
มา3 รอบแล้วค่ะ
อ๋อมาซื้อวัวแม่อันนี้อะไรคะวัวแม่พันธุ์เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อแม่พันธุ์
เป็นกองทุนหมู่บ้านเฮ็ดให้อันชาวบ้านมีรายได้แล้วก็มีรายได้เสริมค่ะ
อืม